อย่าลืมนะคะ อายุที่เพิ่มมากขึ้นกับมลภาวะที่ต้องพบเจอในชีวิตประจำวันทำให้ผิวสูญเสียความสดใส สนใจโปรแกรมนวดหน้า 10 ขั้นตอน ตอนนี้จัดโปรฉ่ำๆเลยนะคะหลายคนสงสัยการใช้สกินแคร์ดีๆ ที่เหมาะกับผิวหน้าก็น่าจะเพียงพอหรือเปล่าทำไมจะต้องจ่ายแพง ซึ่งการทำทรีทเมนต์เหมาะกับคนที่ต้องการดูแลผิวหน้าแบบเร่งด่วน ไม่ค่อยมีเวลาดูแลผิวมากนัก ซึ่งข้อดีของการทำทรีทเมนต์นวดหน้ามีอะไรบ้าง หนึ่งในการทำทรีทเมนต์สำหรับผิวหน้าก็คือขั้นตอนการนวดหน้าผลักวิตามินลงที่ผิว ซึ่งการนวดไม่ต่างอะไรกับการนวดในร่างกาย ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและน้ำเหลือง เพราะการนวดหน้ามีส่วนช่วยทำให้การไหลเวียนโลหิตเป็นไปได้อย่างดีขึ้นทำให้เซลล์ผิวได้รับออกซิเจน และสารอาหารที่จำเป็นต่อผิว ส่งผลให้ผิวหน้าดูสดใส และดูอ่อนเยาว์นั่นเอง ซึ่งการนวดหน้าเราจะต้องทำความสะอาดผิวแบบล้ำลึกสูตรของเซเลบจะเป็นการทำความสะอาดแบบอ่อนโยนและล้ำลึก สามารถทำให้ผิวได้รับวิตามินและทรีทเมนต์ได้ดียิ่งขึ้น และก็ฟื้นฟูผิวให้สด